สวัสดีครับอยู่กับผมหนุ่มหน้ามนคนเมืองขอนอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็มี3หัวข้อใหญ่ๆในส่วนของที่ดินที่ดอนมาฝากกันนะครับ หัวข้อที่1เลยนะครับซึ่งจะมาพูดกันในวันนี้นะครับก็คือ โครงการเดินสำรวจ นะครับตอนนี้ก็ปิดเฟส3ไปอย่างที่ท่านรู้กันนะครับ เพียงแต่ว่าผมจะมาอธิบายเพิ่มเติมว่าจะเดินสำรวจตอนไหนอะไรยังไงก็มีหลายคนยัง สงสัยนะครับ แล้วหัวข้อที่2นะครับก็จะเป็นที่ดินภบท5นะตรงนี้ก็จะไปเชื่อมโยงกับโครงการเดินสำรวจ นะครับแล้วก็จะปิดท้ายให้ด้วย ในส่วนของที่ดินสปก 4-01 นะครับผม หลักใหญ่ใจความมีอยู่ว่า ที่ดินทั้ง2ประเภทเนี่ย โครงการเดินสำรวจจะสามารถเดินประเภทไหนได้บ้าง นะครับอันนี้ก็ มาพูดคุยกันนะครับ ไม่เป็นการเสียเวลานะครับเราก็ไปดูกันเลยเนาะเดี๋ยวเวลามันจะยาว สำหรับเพื่อนๆ FC ที่เข้ามารับชมก็ขอขอบคุณนะครับก็ แลกเปลี่ยนข้อมูลได้โดยการ คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนะครับอาจจะสงสัยเหตุผลประการใดก็ถามเข้ามาได้นะครับตอบได้ผมก็จะเข้าไปตอบให้นะครับก็จะมีการหาข้อมูลไปตอบให้นะครับ โอเคเรามา ดูโครงการเดินสำรวจกันก่อนเลยนะครับ โครงการเดินสำรวจเริ่มตั้งแต่ปีพ.ศ. 2563 นะครับจนกระทั่งมาสิ้นสุดที่ปี 65 นะก็ 63 64 65 ก็เป็นเฟส 3 ในส่วนของเฟส 4 นั้น อาจจะต้องรอหน่อยนะครับเพราะว่า ต้องรอ 3 โครงการนี้ นะครับ3เฟสนี้ ผ่านไปก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็มีคนเข้าลงทะเบียนค่อนข้างที่จะหลายแสนคนเลยนะครับ ก็เยอะนะครับภาครัฐก็เร่งอยู่กระทรวงมหาดไทยก็เร่งอยู่นะครับตอนนี้ ก็เดินไปแล้วนะครับสำหรับภาคใต้นะตั้งแต่วันที่1ธันวาคมนะครับปีนี้ก็คือปี 65 นะครับ ส่วน ปีหน้า เริ่ม1 มกรานี้ก็จะเป็นเดินทั้งประเทศนะครับที่กระทรวงมหาดไทยประกาศลงมานะครับก็ จะกระจายมาสู่จังหวัดต่างๆนั่นเองนะครับ ทีนี้การเดินสำรวจเนี่ยจะเข้าไปสำรวจในที่ดินที่ดอนของประชาชนเนี่ย ที่ไหนได้บ้างนะครับผมก็เคยทำคลิปไปครั้งหนึ่งนะวันนี้ผมก็มาสรุป ให้นะครับเพื่อความกระจ่างนะครับ เจ้าหน้าที่เดินสำรวจเขาจะเข้าเดินสำรวจในส่วนที่ มีแนวระวางนะครับ หมายความว่าอย่างไร หมายความว่า เราลงโครงการบอกดินไปแล้ว นะครับแต่ที่ดินของท่านยังไม่มีแนวระวางนี้ก็เวลาประกาศแล้วจะเดินมันจะเสียเวลา เสียเวลานะครับเพราะฉะนั้นจะต้องไปที่กรมที่ดินให้เจ้าหน้าที่เขาออกมาทำแนวระวางให้ ก็แค่ยื่นเรื่องเข้าไปที่กรมที่ดินนะครับว่าให้ทำแนวแผนที่ให้หน่อยนะครับเพราะว่าการเดินสำรวจเขาจะต้อง ประสบความสำเร็จ ในการเดิน นะครับก็คือจะต้องประสบความสำเร็จให้มากที่สุดเพราะว่าใช้งบประมาณแผ่นดิน คือต้องเร่งอะครับ เร่งรีบเพื่อให้ทันแล้วก็เพื่อให้ได้ งานมากที่สุด คำว่าได้งานมากที่สุด ก็คือ ต้องได้ออกโฉนดให้พี่น้องประชาชน ให้มากที่สุดโดยไม่ติดขัดนะครับลงไปแต่ละวันแต่ละวันจะต้องได้กลับคืนมานะครับ แล้วก็จะออกได้แบบไหนก็เดี๋ยวค่อยไปดูกันในคลิปถัดไปนะครับ อันนี้เป็นการอธิบายการเดินสำรวจก่อนนะครับแล้วที่ดินที่ หลายคนเป็นกังวลที่ว่าเอ๊ะทำไมแจ้งมาว่าเป็นที่สปก.จริงๆอ่ะแถวนั้นไม่มีสปก.เลยนะครับจากการไปสำรวจก็มี FC ถามผมเข้ามานะ พอไปตรวจสอบที่สปก.สปก.ยืนยันว่า ไม่มีสปก.บริเวณนั้น นะครับแต่ ดาวเทียม <laughs> อาจจะเกิดการคลาดเคลื่อนหรือผิดพลาดยังไง เหตุผลประการใดอันนี้ผมก็ไม่ทราบได้ นะครับก็ต้องรอดูวันเดินสำรวจนะครับเพราะว่า ไหนๆมันก็ไม่ใช่ที่สปก.ท่านก็ไม่ต้องไปตื่นตระหนกตกใจนะครับ นะเพราะ เขาก็จะทำงานร่วมกันประสานงานกันอยู่แล้วระหว่างภาครัฐ ระหว่างการเดินโครงการเดินสำรวจของกระทรวงมหาดไทยและสปก.นะครับ นะหากเป็นที่สปก.จริงเขาก็ไม่สามารถเข้าไปเดินได้นะครับ เพราะว่าสปก.นี้ให้ จังหวัดนั้นๆนะครับให้สปก.จังหวัดนั้นๆเป็นผู้บริหารเพื่อเป็นปฏิรูปที่ดินเพื่อให้ ทำอยู่ทำกินหรือปลูกสร้างบ้านเรือนสำหรับคนที่ไม่มีที่อยู่อาศัยหรือมีก็มีน้อย นะครับในส่วนของสปก.นะจะไม่สามารถเดินสำรวจได้ นะครับโอเค ไม่เข้าใจตรงไหนก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับผมผ่านไปแล้วนะเดินสำรวจ เรามาดูที่ดินภบท5กันบ้างนะครับในหัวข้อที่2ในส่วนของที่ดินภบท5นะครับก็ ผมก็ทำไปหลายคลิปแล้วนะแต่ว่ามันจะมาเชื่อมโยงกับ การเดินสำรวจ เพราะว่าที่ดินภบท5จะสามารถ ขอออกเป็นโฉนดได้ต่อเมื่อ มีโครงการจากภาครัฐเท่านั้น นะครับหรือว่ามีโครงการเช่น โครงการเดินสำรวจนี่แหละครับไม่ว่าจะเป็นเฟส1เฟส2เฟส3ที่ดินภบท5เนี่ย ไม่ได้ขึ้นตรงกับ กรมที่ดินแต่อย่างใด นะครับเพราะฉะนั้นภบท5จึงต้องอาศัยโครงการรัฐเท่านั้น ในการขอออกโฉนดถามว่าออกได้ไหมออกได้ครับหากที่ภบท5ของท่านน่ะ มันไม่ได้ติดหรือว่าเข้าไปลุกล้ำอยู่ในเขตของสปก.ก็ดี ป่าสงวนก็ดีก็คือป่าไม้เลยครับหรืออุทยานภูเขาอะไรก็แล้วแต่ที่เขายกเว้นไว้ห้ามออกโฉนด นะครับนอกนั้นก็ ขอได้นะครับก็คือตามที่แจ้งพิกัด ขอโทษครับตามที่ ได้ลงในแอปบอกดินไปใช่ไหมครับ ปัจจุบันนี้ก็ยังมีหลายคนที่ลงไม่ทันก็คือที่ดินภบท5บางคนไม่รู้เรื่องด้วยซ้ำนะครับข่าวสารอาจจะถึงหรือไม่ถึงผมไม่แน่ใจ ไม่สามารถลงทัน กรณีลงไม่ทันนะครับลงโครงการบอกดินไม่ทันในส่วนที่ดินภบท5ฟังไว้ดีๆนะครับ ท่านจะต้อง รักษาสิทธิ์หากท่านลงทะเบียนไม่ทันในภบท5รักษาสิทธิ์ยังไง ท่านจะต้องทำกินให้เต็มรูปแบบไปเลย นะครับ ทำกินให้เต็มรูปแบบคำว่าเต็มรูปแบบก็คืออย่าปล่อยให้พื้นที่มันรกร้างว่างเปล่านะ ทำการเกษตรไปเลยปลูกบ้านใส่ปลูกได้นะครับที่ดินภบท5เป็นอะไรที่ไม่มีอะไรเลยแต่มีก็คือเรา มีสิทธิในการทำประโยชน์นะมันอาจจะไม่ใช่ มันอาจจะเอาไปจำนำจำนองอะไรไม่ได้ไม่มีครุฑนะครับไม่มีมันไม่ใช่นส.4นส.4ก็คือโฉนด นะมันเป็นเพียงแค่ เสียภาษีบำรุงท้องถิ่นในสมัยก่อนนั่นเองว่าจะจัดการที่ดินยังไง นะครับประชาชนถึง จะได้ประโยชน์สูงสุดแต่มันก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับ กรมที่ดินเพราะฉะนั้น เขาก็เลยให้มีการเสียภาษีเขาเรียกว่าภาษีดอกหญ้านั่นเองปัจจุบันนี้ก็กลายร่างเป็นพดสไปมันก็ไม่แตกต่างกันนะพี่น้องไม่แตกต่างกันทีนี้การทำกินในที่ดินภบท5ให้ล้อม รั้ว นะครับให้สร้างรั้วสร้างบ้าน ใส่แล้วก็ทำประโยชน์เป็น พวกการเกษตรยิ่งดีนะครับเพราะว่าภาครัฐนี่ชอบ ประเทศไทยก็รู้อยู่แล้วว่าการส่งออกของการเกษตรมัน เป็น number one อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ทำการเกษตรตรงนี้ ไม่ต้องกังวลนะครับท่านไม่ได้นส.4หรือโฉนดก็ไม่เป็นไรท่านทำกินไปเรื่อยๆนะครับทำกิน นะครับแต่ถามว่าวันใดวันหนึ่งเขาสามารถเวียนคืนได้ไหม ขอคืนได้ไหม อย่าว่าแต่ภบท5เลยครับหากมีโครงการรัฐ ที่เป็น สาธารณูปโภคหรือเป็นถนนหนทางเป็นอะไรตัดผ่านแม้กระทั่งโฉนดเขายังสามารถเวียนคืนได้ครับแต่การจ่ายค่าชดเชยหรือว่าค่าสินไหมค่าทดแทนอะไร นะครับก็ค่าเยียวยาน้ำใจไม่ใช่สินไหม ก็จะแตกต่างกันออกไปแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นหากมีการเวียนคืนก็โดนหมดครับ นะโดนหมด แต่ราศีการจ่ายคืน อาจจะไม่เหมือนกันเฉยๆนะครับ สรุปให้ทำกินให้เต็มรูปแบบนะครับที่ดินภบท5ไม่ต้องกลัว มีอะไรพิมพ์มาใต้คลิปวิดีโอ นะครับผมพร้อมให้คำปรึกษาฟรี ช่องของผมไม่มีการเรียกเก็บเงินเก็บทองไม่มีอะไรทั้งสิ้นครับ นะครับ บางคนสามารถแอดไลน์ผมส่วนตัวได้ต้องขอส่วนตัว นะครับหลายๆคนที่เคยแอดไลน์ผมไปก็มาคอมเมนต์ให้หน่อยนะครับว่า ผมให้คำปรึกษา ฟรีหรือไม่นะครับไม่มีการเก็บเงินเก็บทองใดๆทั้งสิ้น โอเคทีนี้เรามาดูในส่วนของผมผ่านไปแล้วนะภบท5มาดูในส่วนของสปก.บ้างสปก. 4-01 เจ้าตัวสปก. 4-01 คนที่จะได้ครอบครอง นะครับก็คือเป็นผู้ที่ไม่มีอะไรครับ ไม่มีประกันสังคมในส่วนของมาตรา33นั่นเอง อ่ะเพราะว่าอะไรเพราะสปก.มันเป็นการปฏิรูปที่ดิน ให้ผู้ที่ยากไร้ถือว่ายากไร้หรือไม่มีที่ทำกินไม่มีที่อยู่อาศัย หรือมีไม่เพียงพอต่อการอยู่อาศัยครอบครัวนั้นอาจจะ คนเยอะแต่ ที่ดินไม่พอทำกินครับผม จึงเกิดการปฏิรูปที่ดินมาเราก็ไปลงชื่อไป ให้สอบสวนสิทธิ์อะไรก็ตามกระบวนการนะที่สปก.จังหวัด นะครับ ขึ้นอยู่ที่ว่า จะมีที่ดินหลงเหลือหรือเปล่านะปัจจุบันนะครับก็ ตรงนี้ก็ สามารถยื่นเรื่องขอได้นะครับสปก. 4-01 นะหากมีการปฏิรูปเราก็ ใครคิดว่ามีเข้าเงื่อนไขก็ลองไปยื่นดู รับราชการไม่ได้นะครับมีประกันสังคมมาตรา33ไม่ได้ถือว่าท่านเป็นลูกจ้างแล้วท่านสามารถมีเสถียรภาพทางด้านการเงิน อันนี้จะไม่ได้นะครับ แม้กระทั่งใครที่ได้ไปแล้วฟังดีๆ ใครที่ได้ไปแล้วจะ มอบอำนาจโอนถ่ายให้กับทายาทซึ่งบอกว่าสปก.บอกว่าโอนถ่ายได้แต่อย่าลืมว่า คนที่จะรับโอนถ่ายข้อมูลหรือว่าโอนถ่าย ที่ดินนั้น ท่านจะต้อง เสมือนบุคคลที่ครอบครองคนแรกหมายความว่ายังไงก็หมายความว่าท่านก็ต้องเป็นแบบคนแรกอ่ะเขาได้มายังไงท่านก็ต้องเป็นแบบนั้น หากท่านมีหน้าที่การงานอยู่มีประกันสังคมอยู่ ก็ต้องข้ามไปอีกรุ่นหนึ่งข้ามอีกบุคคลหนึ่งนะครับ หรือท่านจะไปลาออก <laughs> อันนี้ท่านตัดสินใจเอง นะครับ นะ ลองเอาเม็ดเงินที่เงินเดือนที่ท่านได้เอามาคำนวณกับที่สปก.ดูว่าท่านจะ สามารถสร้างเกษตรกรรมนะครับเราจะกลายเป็นเกษตรกรได้หรือไม่แล้วจะคุ้มทุนหรือเปล่าแล้วจะได้รับมอบเป็นมรดกตกทอดมานะครับ ไปพิจารณาดูนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกรับราชการนี้ก็หมดสิทธิ์ในการรับโอนถ่ายนะครับ ก็ต้องเป็นผู้ที่พร้อมที่จะทำกินในสปก.นะครับ นะพร้อมที่จะทำกินสามารถปลูกสร้างบ้านเรือนได้นะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ได้นะได้นะครับก็ปลูกสร้างบ้านเรือนแต่ อย่าไปสร้างห้องเช่าในเชิงพาณิชย์ ยกตัวอย่างเช่น สร้างห้องเช่าเกิดขึ้นมาโดยไม่ได้เกี่ยวกับการเกษตรกรที่จะมาพัก นะครับหรือ เราสามารถสปก.สามารถเช่าที่จากสปก.จังหวัดได้เพื่อเอามาทำเกี่ยวกับการเกษตรยกตัวอย่างเช่น เช่าทำ ลานมันเห็นไหมครับ ที่พักอ้อยรับซื้ออ้อยรับซื้อมัน นะครับอันเนี้ย หรือว่ามีลูกจ้างเยอะๆที่ทำเกี่ยวกับเกษตรกรนะครับเกษตรกรเยอะๆที่มาทำเกษตรกรรมเนี่ย เขามาจากแดนไกลนะครับ เขาก็มาพักอาศัยอยู่ห้องเช่าที่เราสร้างได้อันนี้คือสปก.เมื่อก่อนทำไม่ได้แต่ตอนนี้สปก.เปิดกว้างมากนะครับเพื่อนๆพี่ๆลองไปศึกษาดูดีๆนะครับเข้าไปสอบถามที่สปก.จังหวัดก็ได้นะครับเพื่อ ความกระจ่างหรือรายละเอียดต่างๆนะครับก็ไปคุยกับเขาดีๆนะครับอย่าไปเอะอะโวยวายนะครับเราไปขอร้องคน ให้ตรวจสอบหรือไปที่ไหนก็ช่างอย่าเอะอะโวยวายนะครับยิ้มเข้าไว้นะครับแล้วจะดีเองโอเคนะครับหากชอบขอโทษครับ <laughs> วันนี้ไม่มีตัดเลยนะครับผมปล่อยเลย หากชอบช่องของผมนะอย่าลืมให้กำลังใจผมด้วยการ กดไลค์ และกดติดตาม วันนี้หนุ่มหน้ามนคนเมืองขอนสรุป3หัวข้อให้ฟังเป็นที่เรียบร้อยนะครับโครงการเดินสำรวจที่ดินภบท5และที่สปก 4-01 ลาไปก่อนครับพบกันใหม่ สวัสดีครับ